ในฐานะที่วันนี้เป็นวันชาติของฝ่ายประชาธิปไตยใครที่เป็นนักประชาธิปไตยจะต้องถือวันนี้เป็นวันชาติ เบื้องต้นขอมอบ ต้นขอมอบของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดที่เราเตรียมมาให้ท่านสสผู้ทรงเกียรติ ขอเชิญคุณลุงปนัสยามอบหมุดคณะราษฎรให้กับ ท่านสส ของขวัญชิ้นต่อไปที่เราขอมอบให้กับทางท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เราขอมอบพระราชบัญญัติสำเนาพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวพุทธศักราช สองสี่เจ็ดห้า หรือก็คือรัฐธรรมนูญฉบับคณะราษฎร รัฐธรรมนูญนี้เป็นตัวแบบแรกของประชาธิปไตยในยุคปฏิวัติในยุคการอภิวัตสยาม น่าเสียดายที่เจตนารมณ์หลายๆอย่างในหลักการประชาธิปไตยที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่สำเร็จเป็นจริง ยังไม่บรรลุเป็นจริงวันนี้มีการประชุมเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็อยากจะให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ฝากนำสิ่งนี้ซึ่งเป็นเจตนารมณ์ตั้งต้นของประชาธิปไตยไปมอบให้เพื่อนเพื่อนสมาชิกของท่านในสภาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสวได้อ่าน จะได้เข้าใจการปกครองระบอบประชาธิปไตยขอมอบให้ ต่อไปขอมอบจดหมายเปิดผนึก ขออนุญาตอ่านให้พี่น้องสื่อมวลชนอ่าน
จดหมายเปิดผนึกของราษฎรต่อรัฐสภา เนื่องในวันครบรอบ แปดสิบเก้า ปี การอภิวัตสยาม รัฐธรรมนูญเผด็จการจงพินาศ รัฐธรรมนูญประชาราษฎร์จงเจริญ ถึงสมาชิกรัฐสภาทุกท่าน เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันครบรอบ แปดสิบเก้า ปี ที่คณะราษฎรได้ก่อการอภิวัตสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อยุติการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เริ่มต้นการปกครองระบอบประชาธิปไตย และก่อกำเนิดรัฐธรรมนูญขึ้นเพื่อประกาศว่าอำนาจสูงสุดในประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลาย จากเดิมที่ราษฎรไม่มีโอกาสสิทธิเสียงหรืออำนาจใดๆในการเมืองปกครอง ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะของราษฎรจากไพร่ข้าเป็นเจ้าของประเทศ มีสิทธิมีเสียงทางการเมือง และสามารถมีกระดูกสันหลังเหยียดตรง ไม่จำเป็นต้องหมอบกราบตามที่เป็นมาในระบอบเก่า ด้วยความสำคัญแห่งรัฐธรรมนูญที่คณะราษฎรได้ก่อกำเนิดขึ้น ผองราษฎรทั้งหลายจึงได้ร่วมกันยื่นหนังสือฉบับนี้ เพื่อสืบสาน รักษา และต่อยอดเจตนารมณ์คณะราษฎรที่ว่า อำนาจสูงสุดเป็นของราษฎร การแก้ไขหรือจัดทำร่างรัฐธรรมนูญจะต้องเป็นไปโดยให้ราษฎรเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์หรือความพึงพอใจของผู้มีอำนาจกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น โดยราษฎรขอแสดงจุดยืนดังต่อไปนี้ หนึ่ง รัฐธรรมนูญพึงเป็นของประชาชน การแก้ไขหรือร่างรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่นั้น จะต้องจะต้องกระทำผ่านสภาร่างรัฐธรรมนูญ หรือสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนทั้งหมด สอง รัฐธรรมนูญจะต้องไม่เป็นเครื่องมือสืบทอดอำนาจของเผด็จการประยุทธ์และคณะ บทบัญญัติใดที่เอื้อให้การสืบทอดอำนาจอย่างไม่เป็นประชาธิปไตย เช่น อำนาจของวุฒิสภาและองค์กรอิสระต่างๆ จะต้องถูกยกเลิก สาม การแก้ไขหรือร่างรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่นั้น จะต้องร่างหรือแก้ได้ทุกหมวดทุกมาตราไม่มีข้อยกเว้น รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ พึงสมบัติของพึงเป็นสมบัติของราษฎรทั่วไปมิใช่ของส่วนตัวที่สงวนให้ชนชั้นใดชนชั้นหนึ่ง การแก้ไขปรับปรุงหรือจัดทำขึ้นจะต้องเป็นไปตามครรลองประชาธิปไตย และเจตจำนงของราษฎรหมู่มาก หากรัฐธรรมนูญฉบับใดมิได้ยึดโยงอยู่กับราษฎร และมิได้เคารพหลักการอำนาจสูงสุดเป็นของราษฎร ถือว่าเป็นอันใช้ไม่ได้ในฐานะรัฐธรรมนูญ ทั้งนี้ขอให้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ พึงจดจำถ้อยคำของคณะราษฎรผู้ก่อกำเนิดรัฐธรรมนูญที่ว่า ราษฎรทั้งหลายพึงรู้เถิดว่า ประเทศนี้เป็นของราษฎรมิใช่ของกษัตริย์ตามที่เขาหลอกลวง